สำหรับพวกเราที่นั่งกันอยู่นี้
อำเภอพระสมุทรเจดีย์ยืนยันยังไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วันนี้เวลา
รวมสาธารณสุขที่แต่งตั้งพวกเรานะ
13 นาฬิกานายชวลิต ทรงกิตติ
รวม
นายอำเภอพระสมุทรเจดีย์พร้อมด้วยนายคำรณ มั่งมี สาธารณสุขอำเภอพระสมุทรเจดีย์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองปลัดอำเภอประจำทุกตำบลตัวแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวาทยานนท์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอรพสต.ทั้ง 5 ตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประชุมความคืบหน้าและสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานดำเนินการให้สาธารณสุขอำเภอจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับตรวจติดตามผู้เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงลงพื้นที่ตรวจสอบกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยงกรณีมีเหตุในพื้นที่ตำบลใดให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการตำบลนั้นดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องและรายงานให้นายอำเภอทราบและขอยืนยันว่าสถานการณ์ณตอนนี้ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ยังไม่มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่แต่อย่างใด
ทำความเข้าใจนะครับเวลา บุคลากรทางการแพทย์ ร่วมมือให้ความ ต้องเดินหน้าทีละ step ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฟังก่อน เดี๋ยววันนี้กลับไปยังไม่ต้องวันนี้ไม่มี ยืนยันอีกคำเดี๋ยวลงรายละเอียดแล้วไม่มีนะครับพระสมุทรเจดีย์ผมเซ็นรายงานไปไม่มีนะครับ ไม่มียังไงก็ไม่มีที่สงสัยกันไม่มีพ้นระยะไปหมดแล้วนะครับเมื่อวานผมคุยกับหมอแดงคุยกับ หมอแพงเมื่อเช้ายืนยันกันแล้วนะครับไม่มีนะครับ ไอ้ที่ว่ามาจากต่างประเทศก็ยังไม่ได้ไป ก็มีนะครับถึงบอกกันบางทีมัน พูดง่ายคือข่าวปลอมทั้งนั้นนะครับแล้วมันทำให้พวกเราตกอกตกใจกันนะครับไม่มีนะครับยืนยัน
และขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกกับข่าวปลอมเฟคนิวต่างๆให้ฟังจากหน่วยงานจากภาครัฐเท่านั้นหากประชาชนท่านใดมีข้อสงสัยไม่แน่ใจสามารถสอบถามหรือขอคำแนะนำได้ที่รพสต.ทุกแห่งใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับและขอย้ำอีกครั้งโปรดระวังในการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จอาจถูกดำเนินคดีในฐานะอันจะสร้างความวุ่นวายและตื่นตระหนกในสังคม